SUPERCHART
อันดับที่ 6 คาถาพลิกชีวิตหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก๊อต จิรพัฒน์ คาถาพลิกชีวิตหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซิงเกิลล่าสุดจากเจ้าชายสายมูก๊อต จิรพัฒน์บอกได้คำเดียวว่าพลิกชีวิตของจริง เพราะกระแสดีวันดีคืนทุกๆช่องทาง ทั้งโลกโซเชียลและตามคลื่นวิทยุต่างๆ แถมยังติดชาร์ตคลื่นลูกทุ่งทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ล่าสุดที่คลื่นเพลงลูกทุ่งสุดฮอต 90 ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็ติดชาร์ตอยู่ในอันดับที่ 6 เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมก๊อต จิรพัฒน์ครับ ศิลปินค่ายเพลงวันเดอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณกระแสการตอบรับนะครับสำหรับเพลงคาถาพลิกชีวิต หลวงปู่ศิลาสิริจันโทสาธุหลวงปู่เมตตานะครับ ติดอันดับ 6 เพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับมากๆนะครับ ขอบพระคุณทั้งอาจารย์ผู้แต่งเพลงนะครับ อาจารย์เท่พอใจ และอาจารย์เรียบเรียงดนตรีนะครับ อาจารย์ณโมโมรานะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการผลิตนะครับ ผู้บริหารค่ายเพลงวันเดอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณอาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสงมากๆนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งสปป.ลาว แล้วก็ FC แฟนคลับ คนไทยทั้งประเทศนะครับ ที่ขอเพลง คาถาพลิกชีวิตนะครับ ขึ้น 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ ก็ขอให้สัปดาห์หน้าเราได้ขึ้นอันดับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มาฉลอง 2 ล้านวิวเร็วๆนี้กันนะครับ ขอบคุณกระแสการตอบรับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทย และ FC สปป.ลาวมากๆครับ ขอบคุณครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย